คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้เรามาถอดสูตร10ล่างดีกว่าครับ สูตรหลักๆสูตรเราของเรานะครับ เราต้องมีสูตรเปรียบเทียบกันบ้าง เพราะฉะนั้น ปักธงชัย10ล่างนี่เป็นสูตรที่2นะครับ ปักหลัก10ล่างเป็นสูตรที่1ลงคลิปไปแล้ว เป็นสูตร2ดาวทั้งคู่ครับสถิติ7งวด วันนี้จะมาดูกันว่า16กรกฎาคมจะคำนวณได้เลขไหน10ล่าง ที่มาที่ไปก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ที่ท่านเห็น ประทับใจมากนะครับ258 83 10ล่างคือเลข8ใช่ไหมครับ เทียบจน10ล่างเราครับ2สูตรเข้ามาทั้งหลัก10ล่างทั้งคู่เลยนะ892ปากกาสีฟ้าครับสูตรที่1สูตรที่2 489นะ ชนกันเลขไหนเลข8เลข9นะ8กับ9ชนกันแล้วออกอะไร83 8เข้ามาในตำแหน่ง10ล่าง คำนวณไปเรียบร้อยแล้วปากกาสีฟ้านี่เป็นสูตรที่1ใช้ชื่อว่าปักหลัก10ล่าง สูตรที่2นี่เราจะมาดูการปักธงชัย 10ล่างคือ489นี่แหละ ที่เลข8เข้ามา10ล่างเนี่ยเราจะมาคำนวณกัน ในวันนี้นะครับใช้สูตรยังไง ใช้หลักหน่วย เลข7เนี่ย บวกหลัก13ตัวท้ายครั้งที่2คือเลข6ผลรวมคือ13เดินหน้า1คงที่เป็น14ได้เลข4 4บวก4เป็น8 8เดินหน้า1ได้9 4 8 9ออก83 8เข้า10ล่างนี่สูตรเขา หลักหน่วย13ตัวท้ายครั้งที่2บวก4 1 4 1คงที่ ดูสถิติไหมครับดูสถิติสูตรนี้แหละ นี่เราถอดมาสูตรเดียวสูตรปากกาสีแดงนะครับปากกาสีฟ้าคำนวณไปแล้วเป็นปักหลัก10ล่างทีนี้เราจะใช้เชือกปักธงชัย 10ล่างใช้สูตรปากกาสีแดง เราค่อยมาเทียบชนกันทีหลังเนาะ หลักหน่วยบวก13ตัวท้ายครั้งที่2บวก1 4 1คงที่590ออก94 9เข้า10ล่าง590ออก98 9เข้า10ล่าง712ออก77เข้าครบเลข7มีเลข7ไม่ต้องห่วง712 22มีเลข2ไม่ต้องห่วง267 24 2เข้า10ล่าง601 64 6เข้า10ล่างแล้วก็งวดที่ผ่านมาล่าสุด489ออก83 8เข้า10ล่าง เดินหน้าต่อเนื่องเลยนะครับ หลักหน่วยครับหลักหน่วยใช้หลักหน่วย หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2ผมรวมไปบวก1 4 1คงที่ ข่าวดีนะครับอาจารย์ทำเรียบร้อยแล้วนะ ไอ้บินกระทบชน100สูตรนะทำเป็นตารางเรียบร้อยแล้ว นะคร่าวๆบินกระทบชน100สูตรเลข7ตัวนั่นนะครับ ที่ว่า ค่อนข้างที่จะประทับใจ เอาเป็นแนวกรอบหลักแล้วเรียบร้อยแล้วไปดูได้นะครับที่ KTV Channel ใน Line ID นี้นะครับเข้าไปได้ ฟรีครับ ทำเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราจะมาคัดเฟ้นโดยที่เราจะดูตัวนี้ถ้าตัวไหนอยู่ในกรอบเราก็จะเน้นตัวนั้นเพราะฉะนั้น10ล่างเนี่ยมันมีเลขไหนบ้าง เรามาดูกัน8บวก9เป็น17นะเดินหน้า1เป็น18ได้เลข8 8บวก4เป็น12ได้เลข2 2บวก1ได้3 10ล่างปักธงชัยรอผลครับ8 2 3ที่ดูโผแล้วนะ มีเลข8กับเลข3ครับสวยงาม8กับ3ครับ8กับ3เอาละ เห็น8กับ3จะตัด2เลยก็ได้นะ ถ้าอยากจะตัดแต่ก็เผื่อทางเลือกไว้ปักหลัก3ตัวก็ไม่มากเกินไป นะครับ ฝากไว้เท่านี้ถ้าอยากรู้ว่าเอาตัวไหนมาคัดเป็นตัวตัดเข้าไปดูที่ KTV Channel ย้ำอีกครั้งนะครับทำเสร็จแล้วลงคลิปไปแล้ว ลงแนวไปแล้วนะครับในห้องกลุ่ม Line ID ตรงนี้นะครับ โอเคครับติดต่ออาจารย์ได้ที่ @leorish นี่นะครับ สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย